งงมาจากไหนวะ อ๋ออยากพัฒนาฝีมือ พัฒนา Warzone ไปกับผมไหมล่ะ เล่นมาเป็นปี
โอ้สองตัว
<laughs> เรียบร้อย ยังอยู่เปล่า โอ้โห
ล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่ง ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันชุบอยู่มันชุบอยู่
โอ้ผมไปเก็บปืนใครมาไม่รู้โอ้โห
เร็ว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  หวดหวดมันโอ้โหไม่ทันแล้ว
ตายหนึ่งตาย
มีคนขึ้นมา
ผมได้กล่องรวม perk มา อุ้ย snipe นะ mark เหลือง
โอ้โหยิงเมื่อกี้เนี่ย
นี่โดนนะ
นั่น เฮ้ย ไม่โดนเลยอ่ะ โน่นโน่นโน่น
ดำน้ำไปแน่เลย
ผมเจอแล้ว ล่วงล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้
ฝากเงินก่อนครับ300,000
โอ้ย
ล่วงสอง
สวยลุง
ลูกกระสุนหมด ลูกกระสุนผมหมด มาช่วยหน่อย
ยิงให้อยู่ลุงวิ่งไปวิ่งไป โอ้โหมีทุก perk เนี่ยมันดีจริงๆ โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ผมมาถึงแล้ว ระวังซีโฟ
อยู่ตรงไหนวะ เอา quest ผ่านพอดี คิวเกิดป่ะเมื่อกี้ ริมน้ำริมน้ำ เวละเวละ
อยู่ไหนอะ
เวละ
หาไม่เจอ
มาร์คเหลืองลงตัวหนึ่งสไน
เราเจอแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
อยากฝากตังก่อนอะ
โอเค แรม
ระวังลงบนหัว
หมดตี้
มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยเจอแล้ว
หมดยัง
ยังมีอยู่บนหัวอยู่บนหัว โอ้ยโดนช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมมองให้ลุง
เอื้อ
โอ้โหมันซ้ำเลยว่ะ โอ้
อ๋อโดน snipe โดน snipe
โหแรงอยู่นะ
โดน snipe โดน โอ้ยเกือบโดนยัดหลังอ่ะ
ที่อยู่ก็เบิร์นเนาะ
อยู่บนหัวเลยอ่ะ
อืม อืม
ลงบนหัวมีมาเพิ่ม เฮ้ย มันมาแล้วลุง
โอเค
มันไปไหนแล้วลุง
หนึ่งวิ เสร็จเรียบร้อย quest ผ่าน ตกใจหมด
<laughs>
<laughs> เก็บเป็นเกาะด้วย เอาโยน
ไปเขียวๆยัง
อ๋อเห็นแล้ว มันหายไปแล้ว เปลี่ยนมุมนั่นไง
มันมีสองตัวนะลุง
เอาเหรอ
ไอ้เขาล่อนมา โอ้ยใครยิงมาวะ
ได้ยินเสียงอยู่อะ นู่นไง
ลุงสองตัววิ่งมาแล้ว
ล่วงหนึ่ง เอาโยม ใจเย็นใจเย็นไว้
ล้มไปแล้วล้มไปแล้วล้มไปแล้ว
โอเค เหมือนมีคนมาเลยว่ะพี่
ในบ้าน
ล้ม
ล้ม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 
เฮ้ยมีคนมาตึกเรา
โอ้ยข้างหน้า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 
สอง
<laughs> ไม่รู้ฟังไม่ออก ได้ยินเสียงปะ มันจะข้างบนละ
ไปไป
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ข้างบนยิงแบบตุบตับตุบตับเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างบน
ล้มล้มล้ม
มาข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยหลังเข้า โอ้โห จะตายแล้วสวยเสีย สโมกยาวสี่ลูก
เฮ้ยส่งตรงนี้พอดีเลย
เฮ้ยมีคนยิง
ไอคนส่งอยู่เหรอ
เฮ้ยระเบิด
ตัวส่งเฟซอยู่นะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มี
มีคนลงมาอีกหนึ่ง
ที่หนึ่งแล้วครับ จะตายแล้วทิวจัดที่
โอ้โอ้ย
ก่อแตกไปแล้ว
ไม่มีกระสุน
สองตัวขึ้นมาขึ้นมาสองตัว โอ้โหลุงข้างหน้าลุงจัดที่
มาแล้ว เฮ้ย
มากันลืมเลยอ่ะ ไอคนเหยียบระเบิด
ด้านล่าง หลับเลย
โน่น
เฮ้ย สองตัวสองตัวถ้าข้างหลังยิงมา โอ้ เพียบเลยเพียบเลย ลุงลุงลุงเลย
เฮ้ยข้างหลัง ตังเยอะข้างหลังโอ้โห ตังเยอะด้วย โอ้โหไม่รอดว่ะ ตาย อะไรวะ จะช่วยเราเพื่อน
หนึ่งนาที
เยอะจัด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ล้มหนึ่ง
เฮ้ยใครวิ่งเข้าไปใครวิ่งเข้าไปอ๋อพวกเฮ้ยช่วยด้วยช่วย
ข้ามไปล้มหนึ่ง
ผม
ด้วยช่วยด้วย
รถระเบิด
โอ้ม พี่อม มันมีจุดแดงๆอยู่ตรงนู้นนะ เอ้าติ๊กโดนหัวรถอีก <laughs> เฮ้ย
ในบ้านสองตัว
อันไหนข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ชั้นสอง ล้มหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อีกตัวยังไม่ตาย
โอ้โหมันปามีดใส่ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหคิวกันไปเยอะอยู่นะ
คนละเท่าไหร่วะเนี่ย
ผมคิวไป15 assist ไปเท่าไหร่ไม่รู้
โอ้ย15